ทำขนมจีนสูตรครัวรัฐฉานนะครับ ใส่ปลากระป๋องด้วยนะครับ มันล้ำอี้มันน้ำมันเหลือว่ะ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันค่ำแหมแล้วครับผมค่ำมืดแหมแล้วไปทำงานมา นี่วันนี้ได้นมเส้นมานะครับ วันนี้จะทำเป็นนมเส้นสูตรของโคราชานนะครับ ถ้าเป็นน้ำแกงน้ำนมเส้นก็จะทำเป็นของสูตรรัชานนะครับผมมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เอาละครับ เครื่องปรุงก็เช่นเคยครับผมมีเกลือพริกชูรสพริกแดงนะครับ แล้วก็ข้าวมิ้น อันนี้งาขาวนะครับผม อันนี้โคราชานโคสุกแล้วตำมาแล้วแล้วก็กระเทียม นี่ขัดไม่ได้ว่านี่จะใส่ถั่วเน่าสดๆแบบนี้เลยเป็นแผ่นนี้เลยครับ ถั่วเน่าแผ่น แล้วก็มะนาว มะเขือเทศต้นหอมผักชีตามด้วยผักกาดขาวนะครับ แล้วก็น้ำมัน แล้วก็หนังปองนะครับจะกินกับหนังปอง นี่น้ำวันนี้ใส่เป็นปลากระป๋องนะครับ น้ำนมเส้นวันนี้เป็นสูตรของโคราชานเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาต้มมะเขือเทศกับถั่วเน่าก่อนนะครับผม กว่าจะได้กินไปทำงานมาค่ำครับวันนี้อ๋อว่างกระทะลงแล้วนะครับ ตรงนี้มันมืดบวย ใส่น้ำลงไปนะครับ มันมืดใส่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่นี่นะครับมะเขือเทศลงไป ต้มมะเขือเทศก่อนนะครับ แล้วก็ถั่วเน่าถั่วเน่านี่ใส่3แผ่น <laughs> ซีดีครับผม ซีดีใส่ไปเลย3แผ่น ปิดฝาไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ ค่อยมาเอาออก เอาละครับ ระหว่างที่รอ มะเขือส้มสุกแล้วก็หั่นผักรอแล้วนะครับ อันนี้สูตรของโคราชันเองนะครับผม ไม่ใส่ถั่วงอกนะครับ ไม่เหมือนนมจีนของ นี่นะครับ คนไทยนะครับว่ามันนี่เป็นของสูตรของรัชานนมเส้นโคราชันนมเส้นนมจีนนะครับทำนมจีนรัชานวันนี้ ลืมไป ของโคราชันถ้าเป็นกะหล่ำก็อร่อยนะครับถ้ามีกะหล่ำก็ใส่กะหล่ำนะครับ ค่ำมืดแล้วกว่าจะได้กิน <laughs> ลองเนี่ยดูนะครับสูตรนี้นะครับผม ใช้เป็นน้ำปลากระป๋องนะครับ ด้วยมะนาวครับ ครับผม ประมาณนี้เลยครับนี่ผัก กระเทียมนะครับ กระเทียมนิดเดียวใส่ เอาละประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวรอถั่วเน่าสุกก่อนนะครับผม เอาละครับผ่านไปแล้ว10 นาทีมาลูกกันนะครับ ไงบ้างถั่วเน่าสุกหรือยัง1 2 3ขยี้ให้มัน นี่ครับมันละเอียดเลย เอาละประมาณนี้แหละครับ เราจะเจียวหอมก่อนนะครับเจียวหอมก่อน อันนี้จะเจียวกระเทียมกับปลากระป๋องนะครับ น้ำมันร้อนแล้วน้ำมันร้อนแล้ว ก็ใส่ ขมิ้น ตามด้วยพริกแดงครับ โอ้ไล่แล้วไล่แล้วครับ ออกไปก่อน ออกไปครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ใส่ปลากระป๋อง เอาละครับต่อไปก็ใส่ปลากระป๋องแล้วนะครับ เลย น้ำหนมจีน โคราชานครับผม นี่สูตรของโคราชานจริงๆ เอาละ ใส่ ถั่วเน่าลงแล้วนะครับ นี่ ถั่วเน่ากับมะเขือส้ม เอามะเขือส้มมะเขือเทศครับ น้ำนมจีน ใส่น้ำครับ ปรุงเครื่องแล้วนะครับ นี่เครื่องก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับมีแต่ ชูรส แล้วก็เกลือ ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ นะครับผ่านไปแล้ว10 นาที เตรียมใส่นี่ละ ใส่นมจีนละ มันจะเป็นเส้นมันจะเส้นใหญ่นะครับนี่ ไม่ใช่เส้นเล็กนะครับนี่ อนุญาตใช้มือนะครับ ใส่ผัก ตามใจชอบเลยครับผัก ใส่นี่หอมเจียวนี่นะครับกระเทียมใส่ลงไป แล้วก็ งาขาวนะครับในของสูตรของโคราชานเองนะครับ ก็พริก รสนิดหน่อย มะนาว ก็ตามใจชอบนะครับ เปรี้ยวนะก็ใส่นะ เอาละเดี๋ยวไปใส่น้ำแล้วนะครับผ่านไปแล้ว10 นาที เอาละครับไปใส่น้ำละผ่านไป10 นาที ครับคำมืดๆมองไม่เห็นอะไรเลย1 2 3แล้ว นี่เดี๋ยว น้ำนมจีนสูตรครัวรัฐฉานนะครับใส่ปลากระป๋องด้วยนะครับ กระทะมันเล็กไปนิดหน่อย <laughs> เอาละนี่มานี่เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะนะครับเอาละครับมากินด้วยกันนะครับผมกินกับหนังปอง กับถั่วพูทอดนะครับสองอย่าง นี่เลย อันนี้จะเป็นถั่วพูทอดนะครับ แล้วก็หนังปอง มาครับมาครับกินด้วยกันครับผม ไม่โถภาษาราชานเรียกไม่โถนี่ตะเกียบ เนี่ยดูนะครับสุดนี้นะครับน้ำนมจีนปลากระป๋อง สูตรครัวรัฐฉานนะครับน่ากินไหมครับผม เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของเทียมเจียวแล้วก็งาขาวนี่นะครับ มาใส่ปลากระป๋องที่เครื่องที่เราต้มไว้ถุนน่องอ้าวเข้ากันดีมากครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับ นี่อร่อยอร่อยอร่อย ครับ ผมใจขาของเขาก่อนขามันให้เขาเชียนทำอ่ะนะ นะครับพร้อมกันก็ อร่อยมากครับผม นี่จะเป็นเต้าหู้ทอดนะครับเต้าหู้นี่ก็อร่อย จะเป็นถ้าเป็นหนังสือของรัฐศาสตร์นี่ทำเป็นปลาสดๆก็อร่อยนะครับปลาเนียนปลาดิมได้หมดนะครับ โครัชชันใส่เป็นปลากระป๋อง วันนี้ อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ผมมานี่แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ